ครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดคนบ้านเดียวครับคนสุพรรณเมืองเหนือฮะนี่ 7840 คันหน้านี่ครับ เกียร์ 12 ครับ พร้อมเดินทาง ไป โอ้จังหวัดบ้านเดียวกันนี้เองครับกับ 7840 ครับ นี่ครับ คานหน้านิวพร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ ห่าง4ไทเทเนียมนะครับ อีกเกียร์ 12 เลยครับ เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าคานหน้านี่ครับ 7840 ยังมีอีกนะครับ ที่ช.ด่านช้างกรุ๊ป ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจกับช.ด่านช้างกรุ๊ปขอให้พืชผล ออกมา งามๆทำอะไรก็ได้ดิบได้ดีกับรถคันนี้ 7840 ช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริง